นะครับบริจาคมาได้เลยที่ธนาคารกรุงไทยนะครับกระแสรายวันเลขที่บัญชีนี้เลยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับนี่นี่นี่เลขที่เลขที่นี้เลย เพื่อไว้เป็นค่าอาหารต่างๆนะครับเพราะว่าในในเสือแต่ละตัวหรือว่าในสัตว์แต่ละตัวในกลุ่มของเสือชะนีลิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับผมสงสารน้องๆเขาครับมาบริจาคกันได้นะตอนแรกผมนึกว่าไก่อบโอ่ง อะไรวะเนี่ย นี่มันงู
ป้าอย่าไปดูใกล้เดี๋ยวมันก็โฉกตาหรอก
นี่
ไม่ใช่
ไม่โชคหรอก
นี่นี่ป้าอยู่นี่นี่ตัวเล็กๆนี่
อ๋อ
อ๋อ
นั่นมันงูไอ้นี่งูท้องแดง
นี่
ลองดูดิ
ว้าย
ใครไม่เคยเห็นเสือกินหญ้าปกติแถวบ้านผมนี่นะฮะจังหวัดเลยเนี่ยจะเห็นแต่เสือกินเอ้ยไม่ใช่ดิเห็นแต่วัววัวกินหญ้าพาวัวพาควายไปกินหญ้า หรือท่านจะจูงเสือไปกินหญ้ากันไหมล่ะครับ
ไปไหนกันวันนี้
ไปสถานเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนนะครับ
นี่ไงนี่ไงไป
เป็นสถานป่า สถานเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนนะครับ
อ๋อ สถานีเพาะเลี้ยง
เออ
สัตว์ป่าเขาสนค่ะ
เออสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน
โอ้น่าตื่นเต้น อยู่ที่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
ราชบุรี
อำเภอ
อำเภอ จอมบึงครับผม
จอมบึง นี่ ไปเราไปกัน
ไป let's go
ที่นี่ไม่เสียตังค์เนาะ ฟรี ใครๆอยากพาลูกพาหลานมาดูได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาเที่ยวกันที่ราชบุรี
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนค่ะ
สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนนะครับเป็นสถานที่เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าโดยเฉพาะเลยนะฮะมีสัตว์ป่านานาชนิดนะครับอยู่ในจังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอจอมบึงนี่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ พี่เขาดูแล สัตว์อยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่เปิดมานานยังพี่ที่นี่
กำลังเปิดได้สองเดือนแล้ว
อ๋อเปิดได้สองเดือนแล้วนะครับที่ผ่านมามันอาจจะติดโควิดกันนิดนึงนะครับเก็บค่าเข้าชมไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่เก็บเลยนะครับโอ้สุดยอดสุดยอดมากครับของรัฐบาลมีอะไรฟรีๆให้เรามาเที่ยวได้ทั่วประเทศเลยนะครับแค่เราเปิดใจออกมาเที่ยวกันนะครับผมจังหวัดจังหวัดราชบุรีเนี้ยไม่ใช่ว่ามีแค่ หมูหันครัวลุงลงนะเนี่ยเรามาดูสัตว์ป่านะครับบ้านๆเลย ฟรีไม่ต้องเสียตังค์ย้ำว่าฟรีนะครับผม สามารถมากันได้นะครับมากันเยอะๆนะครับผมจังหวัดราชบุรีเนี่ยมีอะไรให้เที่ยวอีกมากมาย
เอกงง
ตอนแรกผมนึกว่าไก่อบโอ่ง อะไรวะเนี่ย นี่มันงู โอ้โหผมนึกว่าไก่อบโอ่ง แม่เจ้า นี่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 เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ ดูดิ
โคตรกลัว
อาชา ดูดิดูดิเลื้อยมาแล้วอ่ะเห็นไหมเพื่อนๆ โอ้โห นี่นะครับนี่นี่นี่มาดูตัวนี้มาดูตัวนี้ กำลังนอนอยู่เลยนี่นี่นี่กำลังนอนอยู่เลย
เฮ้ยทำไมมันมีลูกมันเหรอเฮ้ยระวังมันฉกนะ
นี่
นั่นมันลูกมันนะ
เฮ้ยมีลูกด้วยอ่ะเมื่อกี้ผมเกือบโดนงูฉกครับ เป็นลูกมันนอนอยู่ตรงเนี้ยเสือกเอานิ้วไปแหย่ผมนึกว่าหางงูไม่ใช่ลูกเขา
นี่เนี่ยตัวเล็กๆกับเพื่อนๆ
นี่นะฮะโอ้โหโอ้โห
กำลังออกมาแล้ว ตัวเล็กๆน่ะ
โอ้กำลังน่ารักเลยอ่ะ
ไม่ไม่น่ารักแล้วล่ะ
โอ้โห
ไปดูอย่างอื่นแล้วเอ๊ะออกมาแล้วมันออกมาแล้วยาว นี่ลูกมันจริงๆเหรอ มันอยู่หน้ากรงมันต้องเป็นลูกมันนะเนี่ย
ลูกมันลูกมัน
ใช่นะลูกมันเปล่าป้า หนูว่าลูกมันนะมันรักกันมากเลย
เข้าเข้าไปแล้วมั้ง
ป้า เข้าอะไรมันก็อยู่โค้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อเนี่ย เมื่อกี้ไปจับหางมันผมนึกว่าหางงูตัวใหญ่
เนี่ยใช่ลูกมันไหมป้า
นี่นี่
นั่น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  ว่าขอโทษขอโทษพี่หนุ่ม
ไหน
ป้าอย่าไปดูใกล้เดี๋ยวมันก็โฉกตาหรอก
นี่
ไม่ใช่
ไม่โชคหรอก
นี่นี่ป้าเดี๋ยวนี่นี่ตัวเล็กๆนี่
อ๋อ
อ๋อนั่นมันงูไอ้นี่งูท้องแดง
นี่
อ่ะลองดูดิ
เบิร์ด อะไรอะไร
เอาวิต้าไปจับงูอ่ะ
งูท้องแดงมันกัดตายนะอย่าไปจับมัน
อ่ะ เอาจบเลยจบแล้ว
เอา เอา
อย่าไปจับมัน
ไปต่อ
ไปไป
สุดยอด
ไป
นี่ถ้าเป็นแถวบ้านนะถ้าเป็นแถวบ้านเรานะอีสานบ้านเรานี่นะเจอเชือกคล้องคอไปแล้วเนี่ย ลาบเลยลาบลาบ
ก้อยก้อยก้อย
แต่ตัวนี้ ลาบก้อยเลยนะแต่ตัวนี้น่าจะคล้องไม่ไหว แม่เจ้า ที่นี่เขาเรียกกันว่าอิงโกนานะครับอิงโกนาทะเลทรายเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ตื่นแล้วเห็นนะนี่นี่นี่ว่าไง ว่าไงหลับอยู่เหรอ แม่เจ้าตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยครับ สุดยอดครับผมสุดยอด
สุดยอดนะ
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก สุดยอดสุดยอดจริงๆนี่นี่นี่มีตัวมีตัวนอนอยู่ข้างล่างสงสัยน่าจะเป็นคู่กันไปดูข้างหน้ามาดูหน้า มาดูหน้ามาดูหน้า ราชบุรีนะครับราชบุรีนะครับ เข้ามาเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับผมหรือใครพอที่จะมีทุนทรัพย์นะครับต้องการจะทำบุญนะครับมาที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าได้นะครับผมที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับเหมือนเดิมมีสัตว์ให้ดูมากมายนะครับที่สำคัญฟรี เรามาพบกับอีกัวน่านี่สองตัวนี้เลย ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากอือ ตัวใหญ่จริงๆโอ้โห นอนอาบแดดกันเลยครับผม ของแท้ครับพี่ต้าของแท้ครับ
อันนี้นกขุนทอง เฮ้ยพูดได้ด้วยเพื่อนๆพูดด้วยพูดได้ด้วย
นี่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 พูดได้ด้วยพูดได้ด้วยเจ้าขุนทองเจ้าขุนทองนะครับ สวัสดี ไปเปล่าก็บอกไปเปล่า นี่สดชื่นไหมสดชื่นไหมนี่มาดูเลยสดชื่นไหมสุดยอดนะครับราชบุรี สวนสัตว์ฟรีสถานที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่านะครับมาเที่ยวกันได้พูดได้ด้วยนะครับเจ้าขุนทองสวัสดีไปเปล่า ไปเปล่า น่ะเห็นน่ะได้ยินเสียงไหมเอาดิเอาดินี่นี่นกแบบนี้ก็มีนกแบบนี้ก็มี มาดูนกแบบนี้ได้
Khao-son
อ๋อเขาสน
เพราะว่ามีสองที่
นี่เขาบอกไปเปล่านี่นะครับย้ำนะครับอยู่ที่เขาสนนะครับ อำเภอจอมบึง โอ้โห นกฮูกที่เขาว่าสัตว์หายากนะครับ ที่นี่ก็มีนะครับที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนนะครับ
ซูมไปที่นกซูมไปที่นกซูมที่นกซูมที่นก
นุ่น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  ดูดิดูดิกำลังนอนอยู่เลยอ่ะ อ๋ออ๋อ เขากำลังนอนอยู่นะครับ
เขากะกลางคืน
น้องตัวนี้น่ารักมากนะครับเป็นนกกลางคืนนะครับหากินเฉพาะกลางคืนกลางวันหลับตาปุ๋ย นี่กลางวันหลับตาปุ๋ยเลย
น่ารักนะ
น้องเขาอยู่กะกลางคืน
อืมน้องก็อยู่กะกลางคืนนะฮะตัวนี้ เป็นนกฮูก นี่นกฮูก
นกอะไร
นี่นกกระริง เขียด นกกระริงเขียด
อยู่กลางคืนกลางวันหรอก
เป็นนกพื้นถิ่นนะครับนกกระริงเขียด ย้ำนะครับที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ มีสัตว์ให้ดูมากมายเลยใครมาเที่ยวราชบุรีเนี่ยไม่ใช่ว่ามาแค่สวนผึ้งนะครับแวะมาเที่ยวที่นี่ก็ได้นะครับผม มีอะไรให้เราดูเยอะแยะเลยที่สำคัญฟรีแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยนะครับพอมีทุนทรัพย์จะบริจาคนะครับผมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ก็มาได้นะครับ
ไปโซนเสือก่อนนะคะ
มดแผงสั้นหางดำนี่เลย ดูข้างในครับดูข้างในดูข้างในกล้องทะลุนี้กล้องทะลุไปในรูนี้ นั่นแหละนั่นแหละเห็นยังเห็นยังเห็นยัง
เหมือนหมาเลย
เห็นยังเห็นยังเห็น ใครไม่เคยเห็นชะมดมาดูได้นะครับ เหมือนอารมณ์เป็นเหมือนหมาเล็กๆอ่ะแต่ว่าเป็นลายแบบลายเหมือนเสือฮะ
ลายเหมือนเสือ
สวยจริงๆสวยจริงๆ
หาดูยาก
เรามาถึงกันของจริงนะครับอ่ะ คนไหนมีน้ำใจนะฮะหรือจะปันน้ำใจนะครับผมเป็นโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่านะครับในสถานี เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนนะครับที่เนี่ยเราเปิดรับบริจาคได้หลายช่องทางจะเอาแบบว่าปิดก็ได้ไม่ต้องแสดงตัวตนกับแสดงตัวตนนะครับบริจาคมาได้เลยที่ธนาคารกรุงไทยนะครับกระแสรายวันเลขที่บัญชีนี้เลยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับนี่นี่นี่เลขที่เลขที่นี้เลย เพื่อไว้เป็นค่าอาหารต่างๆนะครับเพราะว่าในในเสือแต่ละตัวหรือว่าในสัตว์แต่ละตัวในกลุ่มของเสือชะนีลิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับผมสงสารน้องๆเขาครับมาบริจาคกันได้นะครับ เราจะแบบ ไม่ไม่ต้องเปิดเผยก็ได้หรือเราจะแบบเปิดเผยตัวเองก็ได้สิบยี่สิบบาทร้อยหนึ่งพันบาทแสนบาทหมื่นบาทมีผลหมดนะครับต่อสัตว์ที่อยู่ในนี้นะครับผม น่าสงสารมากครับเรามาช่วยกันดูแลทางนี้บ้างนะครับโควิดก็จริงนะครับแต่ว่าทางนี้ยังต้องการการดูแลอยู่นะครับโอเค เชิญได้เลย
โอ้มาไกลเนาะอยู่นู่นเลย
ร้องมากเลยชะนี
อืมถ้าเห็นถ้าเห็นเด็กดิ
วู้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 
ไรไรนั่นน่ะ
ฝั่งนะ
แล้วก็โดดขึ้นเลย
ต้าอย่าเข้าไปถึงฝั่งนะค่อยๆให้เรื่อยๆนะ
อ่ะไปทีละอันไป
ไอ้นี่ไรไรไรตัวมาหาแล้วเนี่ย
มึงก็ดัน
ไปสิ
วิต้าพายไปแล้วก็โยนไป
อ่ะเดี๋ยวพ่อจับเชือกให้โอเคไหม
มึงก็ดัน
จับนะ
เออนี่ไงไป
อันนี้คนไปให้อาหารลิง
นี่นะครับ
ชะนี
ท่านใดที่ไม่เคยเห็นชะนีนะครับมาได้เลยที่เขาสนนะครับ
ชะนีติดเกาะชะนีติดเกาะ
สถานที่เพาะเลี้ยงสัตว์เขาสน ไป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 เลย ค่อยๆพายไป
นู่นเลยโหน่ารักมาก
กลัวมันโยนมาหา
ใครจะโยน
อ่ะ
โยน
เอาพายกลับอีก กลัวไม่ถึงแล้ววันนี้
อันนี้เป็นเสือกันลนนะครับ
เฮ้ยไปทางนี้ต้าไปไหนอะ
อากาศ ตา
วิต้าครับไปทาง
ฮะ
อาการรน
นี้ครับ
ทางหนึ่ง
คนกลัวลิง
ไม่ใช่ลิงครับชะนี
เออ
อ๋อชะนี
อ่าชะนี
คนกลัวชะนี
ไป
สุดยอดสุดยอดมาก
<laughs>
คือคือเกิดมาเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นชะนีระยะประชิดขนาดนี้นะฮะ
ต้าทำอะไรอ่ะ
มันน่ารักจริงๆทุกคน
โยนให้มันดิถึงไหม
ไปไปใกล้ๆวิต้าพายไปทางนี้ดิลูก
นี่กูมาดูชะนีหรือดูมึงเนี่ย
ไอ้ เป็นต้า
วิต้าพายเป็นไหมเนี่ย
เออนั่นแหละ
อ่ะไปดิ
ใช่โอ้โหหมดแรงปลาแล้วกู
ไปใกล้ๆดิลูก
เออเออดูมันเฉียวอย่างมันพายหนีใหญ่เลย
ไป
ดูดูมันพายหนี
มานี่มานี่พ่อ
มันไม่ลงมา
มาลองดูดิ
เท่มากตัวนั้นน่ะตัวดำๆนู้นน่ะ
มานี่มานี่มานี่
ใครดึง
ไปคนไปให้อาหารชะนี เอาดีๆหน่อยลูกเพ่
แล้วก็จะเข้าใจอารมณ์แม่งก็โดนใส่ใช่ไหมไอ้มันก็เออเดินลงไป
ไป มาเลยมาเลย
โอ้โห
มาเร็ว มาเร็วอ่ะมานี่เร็ว
กลัวเรือมึง เอา
โอ้ย
แล้วก็มันก็กิ้งตกน้ำ
เอามาเร็วมาเร็ว
ก็สีได้
เอา
มันปลาภาษาอะไร
ไหนอ่ะมามา
ไปเกาะหนูนี่มันลงมาอยู่
ไปไป
โหตัวนี้เท่มากๆดูดิ
เออเอาตัวนี้เอาดิตัวนี้เอาดิ มาเลยมาเลยมาเลย เอาเร็วหนู มาเร็วมา มาเร็วมานี่เร็วอันนี้มาเร็ว
ไม่กล้าลง
มาเร็วมาเร็วมาเร็วอ่ามามา นับนะ one two three วู้ อ่าโอเค มานี่เร็ว อ่ะ มาเร็ว มาเร็ว เอาเร็วมามาวู้ มาเร็ว เอาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเร็ว อ่ะโยนให้นะ ปุ๊บ อ่ะปาปาปา โอเค
ไปทันไหม
โอเคโอเคมาเร็ว นี่เร็ว เอา นี่เร็วนี่เร็ว
น่ารัก เพื่อนๆดูดิ โคตรน่ารักเลยอ่ะ
ตอนมันเดินตลกมากเลยเพื่อนๆอ่ะนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ได้อยู่เอาอีกนะกินอีกนะ เอา
นัดอันนี้มีเข้
<laughs>
นัดนัด นัดอันนี้มีเข้
ไม่เป็นไร อันนี้เร็วนี่เร็วลงมา พ่อไปหาตัวขาวก่อนลูก
ไปไงมาแล้วมันมาแล้ว
ไปไป
เอา
มีป้ายติดไว้ บ่อจระเข้
บ่อจระเข้เหรอ
เร็วเร็วเนี่ยเร็ว
ไทยใหญ่
อ่ะเร็ว
เพิ่งให้
อ่ะลงมาเร็ว
เขาเขาจะให้เป็นเป็นช่วงๆอะไร
อ้าว
อืม
โอ้โห ชะนีที่นี่น่ารักมากเลยนะครับ มีทั้งเจ็ดตัวแน่เกาะละสามกับสี่ตัวนะครับ ถ้าใครมาเนี่ย ขอให้มานะฮะราชบุรีอย่าพลาดตรงนี้เลยนะครับมาสนับสนุนที่สถานีนะครับผมเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนได้นะครับที่จังหวัดราชบุรีเนี้ย แวะมาเลยไม่ได้มีแค่สวนผึ้งนะครับมีอีกหลายที่ท่องเที่ยวนะครับผม มาบริจาคกันมาบริจาคให้อาหารสัตว์กันก็ได้นะครับผมสนับสนุนนะครับ
เฮ้ยดูเขามองเราเห็นไหม นี่นี่นี่เพื่อนๆนี่เขานั่งมองอยู่เมื่อกี้
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนู่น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 โอ้โหดูก็โหนฮะ
เมื่อกี้เขามานั่งมองอยู่น่ารักมาก
อือหือ น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยครับ สุดยอดนะครับนี่มีเรือให้พายเล่นด้วยนะครับ
ๆพาไปให้อาหาร
พายไปให้อาหารชะนี
รับหน่อย
โอ้โห มาเลย
ทุกกรงอะเพื่อนตอนนี้เขาจะใส่เข้าไปนั่นนะได้ในกรงนั่นเห็นไหม
ไปดูเสือกันนะคะเรากำลังจะไป
นั่นนะตัวแรกก็นอนอยู่
เสือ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 
ดูเสือกัน
หันหลังให้อยู่
นี่นี่นี่ก็มี
ปีนี้ปีเสือเราต้องมาดูเสือ
อ๋อปีนี้ปีเสือโอเคมาเลยปีเสือสุดยอด มาแล้วดูห่างๆนะครับอย่าเข้าใกล้นะครับผมอยู่ในแนวเส้นระยะของไม้ไผ่นี้นะครับ เป็นเสือ ดาวนี่อันนี้เสือดาว เป็นการดูเสือแบบระยะประชิดเลยถึงเราถึงเราจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในใกล้ของเขานะฮะก็โอเคแล้ว เพราะเรายังมีชีวิตรอดได้ดูเขาอยู่เลย
ดูท่านอนเสือเลย
โอ้โหนู่นนู่นนู่น แถวบ้านผมเรียกว่านอนตากไข่ครับนั่นนะเห็นเลยดูได้เลยโอ้โหเสือนอนตากไข่ เป็นการดูเสือแบบระยะประชิดนะครับ โอ้โหเสือดาวนะครับ
นี่นอนตากไข่ใช่ไหม
เสือปลา
เสือป่า
อือหือ
ชื่อน่ารัก
น้ำเต้าปูปลาวะ
หรือเปล่าครับน้ำเต้าปูปลาหรือเปล่าแต่ไม่ใช่อาจจะเป็นเสือปลาไปต่อ
หน้ามันไม่เหมือนเสือ หน้ามันเหมือนแมวมาก
หน้ามันเหมือน
อ้าวพ่อเพิ่งเห็นนะลูกมันอยู่ตรงนู้นน่ะ
แมวใหญ่
เสือโคร่งนะครับปีนี้ปีเสือนะครับ สายเสือผมว่าสายเสือเนี่ยต้องมาที่นี่เลยเสือเพ่นเสือโคร่งเสืออะไรก็ตามมาเลย สุดยอดมากเลยครับผม เหมือนเดิมครับสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนนะครับอยู่ในจังหวัดราชบุรีมาสวนผึ้งมากินหมูครัวลุงลงเนี่ยแวะมาเที่ยวได้นะครับผมหรือจะมาบริจาคอาหารสัตว์ก็ได้นะครับนี่นะฮะ แนวป้องกันอย่างดี โอเคครับ ผมยังมีชีวิตรอดกลับไปนะครับเพราะเขายังอยู่ในกรงนะครับ ก็ปลอดภัยครับความปลอดภัยเต็มร้อยนะครับผม มาแล้วเพื่อนๆนะครับอย่าได้เอานิ้วแหย่อย่าได้เอามือเกยเช่นนี้เข้าไปเลยนะครับเพราะว่าอาจจะกุดได้นะครับผม อย่าลืมนะครับ สุดท้ายนี้กับโครงการปันน้ำใจนะครับผมของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนนะครับ
มันจะมากินเกลือมือไม่ได้
กี้ผมเพิ่งมาถามเจ้าหน้าที่นะครับว่าเสือตัวเนี้ยเป็นเสือโคร่งเนี่ยฮะที่อยู่ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่านะครับ
เสือเสือชีต้า เพิ่งมาแป๊บเดียวเองอ่ะ นี่มารอบสองก็ไม่มีแล้ว
อายุเท่าไหร่ เอ่อพี่พนักงานเขาแจ้งว่าอายุสิบขวบขึ้นแล้วนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สีขาว
เป็นเสือที่เลี้ยงกันตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยครับผมเหมือนลูกป้อนนะฮะ เล็กมากเล็กมากจริงๆนี่พี่นั่งอยู่นี่นะครับทั้งสองคนเลยทั้งสองคนเลยนะครับทั้งสองคนเลย อือหือป้อนกับมือเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อือหือตั้งแต่เล็กเนี่ยเขากินอะไรเป็นอาหารครับ
ต้องถามคนนู้นครับ
กินอะไรครับพี่คร่าวๆกินนมแมวโอ้โห
กินนมแมว
จากกินนมเสร็จปุ๊บต่อไปเราให้ให้เป็นให้เป็นเนื้อสัตว์เนี่ยเราให้
เนื้อบดเนื้อบด
เนื้อบด
อ๋อเป็นเนื้อบดโอ้โห
อ่าเป็นเนื้อบด
สุดยอดครับผมให้เป็นเนื้อบดเห็นไหมครับทุกอย่างเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายตลอดสิบปีที่ผ่านมาอ่าเหมือนเดิมครับยังเชิญชวนเข้ามาบริจาคกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นเงินก็ได้หรือจะเป็นอาหารก็ได้นะครับผมที่เป็นเนื้อสัตว์เนื้อสดอะไรอย่างเงี้ยมาบริจาคกันได้นะครับเพื่อให้พี่เสือโคร่งเราเนี่ยได้กินกันเห็นไหมครับ พี่คนนี้เขาดูแลมาตั้งแต่สิบขวบแล้วนะฮะสิบปีขึ้นมาแล้วนะฮะเนี่ย ผมว่าดีครับเป็นโครงการที่ดีชนิดหนึ่งเลยครับผม
ถ้าคนมันจะชินกับคนในนี้
อ๋อ
เขาจะเข้ามาถูกกรงอย่างเงี้ย ไอ้ตัวนู้นเขาจะเชื่องกว่าตัวนี้
อ๋อตัวนี้เชื่องกว่าเนี่ยมองด้วยสายตารู้เลยว่าว่าเขาว่าเขารู้รู้ใจกันอ่ะ
ถ้าคนถ้าคนในสถานีเนี้ยเขาเขาจะจำกลิ่นกันถ้าใครอยู่ในเนี้ยนะเขาจะเข้ามาหาเลย
อืม
อย่างเงี้ย
ดูสิ ใครบอกว่าเสือกินแต่เนื้อสัตว์กินหญ้าก็ได้
เหมือนแมวครับ
เหมือนแมวผมเพิ่งเคยเจอแม่เจ้า ดูดิดูดิ
เยอะนะ เยอะ เยอะนะลุก
เขาชื่ออะไรนะชื่อชื่ออะไรนะ
ไอตัวนี้ชื่อแดงครับ
ตัวนี้ชื่อแดง
ไอ้ชื่อแดงไอ้แดง
ตัวนู้นชื่อจืดครับที่นอนใต้โต๊ะครับ
แดงกับจืดเป็นพี่น้องกันนะครับสะบัดลิ้นที่นาน้ำกระชายเลย โอ้โห ผมเองไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้นะครับต้องให้เจ้าหน้าที่เป็นคนจัดการนะครับเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ดูแลเขามา โอ้โหโคตรเชื่องเสือกินหญ้าเคยเจอไหมฮะเสือกินหญ้า โอ้โห
จืดนะ
จืดไหมจืด
จะนอนไง
อ๋อกินอิ่มแล้วจะนอน แม่เจ้า
นี่นะคะพี่ๆเขามาให้หญ้ากัน
เกิดมาไม่เคยเห็นเสือกินหญ้านะครับ
ก็คือมาที่นี่ก็จะให้กินหญ้า
อ้าว สุดยอดครับผมของอำเภอจอมบึงนะฮะจังหวัดราชบุรีนะครับผมมาได้เลย
เพื่อระบาย เหมือนเป็นยาระบายเหมือนเรากินผักค่ะ
อารมณ์เป็นเหมือนยาระบายใช่ไหม
ใช่
อ่า ดูดิ ดูดิ
ไปอีกละ พี่เครียดนอนอย่างเดียว
โอ้โห สายเสือเพ่นเสืออะไรมาได้เลยนะมาทุกสายเลยมาเพิ่มพลังกับเสือโคร่ง มาให้หญ้าแล้วนี่อาจจะมีพลังได้นะครับ ของแท้ครับของแท้ รับประกันของแท้เลยนะฮะ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง Tourthaibaan ด้วย โอ้โห
ประมาณสองร้อยโลตัวนึง
สองร้อยโล
ไอตัวนู้นนะถึงไอตัวใหญ่จืด
อื
ไอตัวนี้ก็
ม
ร้อยกว่า
อายุเขาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบขวบได้
ไม่ใช่อายุอายุอายุปลายทางของเขาอะ อ๋อยี่สิบห้าถึงสามสิบอืม
ไม่รู้จริงนะ
เราขุนดีไม่ดีอะไรเงี้ยเนาะพี่ที่ให้ให้หญ้าใครไม่เคยเห็นเสือกินหญ้าปกติแถวบ้านผมนี่นะฮะจังหวัดเลยเนี่ยจะเห็นแต่เสือกินเอ้ยไม่ใช่ดิเห็นแต่วัววัวกินหญ้าพาวัวพาควายไปกินหญ้า หรือท่านจะจูงเสือไปกินหญ้ากันไหมล่ะครับ ไม่ได้นะครับเป็นสัตว์คุ้มครองผิดกฎหมายครับไม่ได้ครับควรมีครอบครองไว้ให้ดูแลของของสถานีเขาดีกว่าครับเหมาะสมที่สุด ขวาเป็นไปโซนเสืออีกห้าสิบเมตรนะครับด้านซ้ายเนี่ยไปโซนสัตว์กรีบนะครับ ไม่รู้เป็นกรีบยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า <laughs> ไปต่อเลย
อะไรวะ
อืม
ลำอะไรเหมือนเหมือนเหมือนละมั่งอ่ะที่ที่ตัวดำๆอ่ะ
เนื้อมันอร่อยมากค่ะ
ครับผมหัวอยู่ในปี๊บเนี่ยขวดละแปดสิบบาทอ่ะมันแพ็บมาเลยอ่ะ <laughs> ว่าไง ว่าไง
ระวัง คอนะ
เนี่ยเร็ว
เมื่อกี้ทำไมคุณถึงไม่แหย่เสือ
อย่าไม่ได้ครับผมผมว่าน่าจะโดนแน่นอนครับเดี๋ยวนิ้วกุด อย่างนี้เราดูแลได้นะครับเราให้หญ้าได้นี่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  นี่ น่ารักมากเลยไปต่อกัน เชิญครับถ้าเรามาแล้วนะครับผมก็มาที่ ตู้ปันน้ำใจนะครับของสถานี เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาหลวงนะครับผมเขาสน <laughs> ผมเล่นมุกเฉยเขาสน เหมือนเดิมครับอยู่ในอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากับช่องทัวร์ไทยบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาบริจาคกันนะครับเพื่อเป็นแรงดึงดูดให้กับเพื่อนๆนะครับผมที่ได้เข้ามาดูในช่องนะครับผมมาเลยเชิญได้เลยนะครับไป อ่ะพอดีเหลือใบเดียวพอดีนะครับไปครับผมเรามาบริจาคกันนะครับนี่นะครับ แหย่เข้าไปได้เลยอ่ะพับดีกว่ามันแหย่ไม่ได้เลยนะครับ โอเค เนี่ยเร็ว
ช่วยกันดูแลนะครับไอ้เรื่องถุงพลาสติกอะไรเนี่ย พลาสติกนะครับเพราะว่า
อย่าทิ้งถุงพลาสติกนะครับ
กวางเป็นสัตว์ที่เป็นคุ้นเคยกับมนุษย์
อืม
ตรงนี้เป็นแผลอ่ะ
ขอนะครับขอนะครับขอกันเลย เข้าป่านะครับไม่ว่าจะเป็นป่าที่ไหนก็ตามนะครับของประเทศไทยทั้งหมดเลยเนี่ย ท่านเห็นไหมไม่มีโรคเลยคอไม่เป็นรูนะครับต่างกับบางพื้นที่ที่ผมได้ไปเที่ยวมาเนี่ย คอจะเป็นรูๆผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ก็แนะนำนะครับอย่าทิ้งถุงพลาสติกหรือกระดาษนะครับลงพื้นถ้าเจอให้เก็บเลยนะฮะในป่าเพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นอันตรายแก่เขาได้นะครับพวกกวางเนี่ยตัวดีเลยบางทีเราเขาเขาไม่รู้เนี่ยเขากินหรือกลืนเข้าไปเนี่ยมันอาจจะไปทำให้ลำไส้เขาเสียหายนะครับผมที่นี่สุขภาพดีมากไปกันต่ออีกเยอะ
ตัวนี้น่าจะแก่ แล้วเขาเพิ่งตัดไป
อืม
นะ ของกูไม่น่าใช่แหละมันมีรูพร้อมกันสองรูแปลว่ามันของปกติแล้วมั้ง
ใช่ ใช่ เขาป่วยอยู่แล้วตูดเขาก็เป็นแผล
แบบเนี้ย
ก็เลยกักไว้แค่ตัวเดียว
สูตรคล้ายๆกูเลยอะไร
คนเดียว ตูดเขาเป็นแผลนะคะตูดเขาไม่ได้เป็นกาก
เตรียมของไว้ก่อนอีอ่ะ
อีกไม่นานนี้นะครับสถานีต่อไปเราเนี่ย จะใหญ่มากนะครับจะมีอีลาฟนะครับผมไอ้ที่มันคอยาวๆอ่ะนู่นนู่นนู่นเขาสร้างรอไว้แล้วสร้างรอไว้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างไปไปไป ก่อนนะครับ สร้างไว้ก่อนรอรออีลาฟวันข้างหน้า นี่ครับ รับประกันความใหญ่สามารถเดินเล่นจ็อกกิ้งออกกำลังกายก็ได้นะครับไปต่อ ดูดิ ผมเจอแล้ว ผมเห็นของดีอยู่ในกรงด้วยตัวหนึ่งปะไปดูกัน
ลิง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 ตัวขาวนะ
อันนี้กรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลิงกังใช่ไหมอะไร ลิงกังนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ข้างแว่นข้างแว่นนะครับ
ข้างแว่น
ข้างแว่นถิ่นใต้เลยนี่ตัวเป็นๆตัวเป็นๆว่าไง ว่าไงว่าไงน่ารักเลยเห็นไหม เห็นไหมนี่นี่แตะเล็บก็ได้นะฮะแต่เนี่ยอย่าอย่าเอามือแหย่เข้าไปนะครับอันตราย นี่ข้างแว่นข้างแว่น ข้างแว่นนี่
น่ารัก
ทีเด็ดของเราอยู่อันนี้นะครับ White monkey นี่
ลิงเผือก
white monkey
ลิงเผือกนั่นเองครับ
หรือลิงเผือก
น่ารักอ่ะ
สุดยอดครับผม เป็นไงนี่เร็ว นี่เร็ว เร็วเร็วเร็วนี่เร็วนี่เร็ว นี่เร็วนี่เร็วน่ารัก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 จังเลย มาหนูมาเร็ว ทำอะไรอ่ะลูก เจ้านี่ ขนขาวมาเลย ฮะ จับมือหน่อยมาจับมือ shake hand shake hand
น่ารักอ่ะน่ารักน่ารัก
นี่แมวก็มี
เอา
นี่นี่ แมวเซา แมวดาวไม่ใช่
เกือบหน้าเงิบนะครับ โคตรน่ารักเลยดูกันแบบระยะประชิด
เอาตรงนะ
ใกล้มาก มีหลายตัวมากเลย น่ารักจริงๆ
นกเงือกครับนกเงือก โอ้โห
ตัวนี้น่าจะคุ้นคน อันนี้งูจงอางนะคะ โอ้โหเขาแบบ ทำท่าจะฉก แต่เราอยู่นอกรั้วไม่เป็นไรปลอดภัย
สังเกตสังเกตนะครับมันมีเสียงแผ่แม่เบี้ยด้วยนะ
อะไรเสียงน้ำลาย
หรือยังไง
อันนี้เต่านะคะ
ดูในถาดอาหารอาจจะเป็นอาหารวิกัสหรือเปล่า
แต่ในในถ้ำนี้ ในถ้ำนี้ ในถ้ำนี้มีกองทัพเต่า กองทัพเต่าเต็มไปหมด กองทัพเต่า อันนี้เต่าเพิ่งว่ายน้ำเสร็จ
นี่มาดูนี่เต่าดอกหู
เต่ารำคาญ พวกมึงจะมาอะไรกันนักหนา
เอามือปิดจมูกไว้เอ้ยเอามือปิดหูไว้เลยเห็นน่ะ
<laughs> ปิดหูเลย น่ารักอ่ะ อ้าปากรอกิน กินเราหรือไงเนี่ย
โอ้โห
ทำไมพวกคุณต้องอ้าปาก ไอ้เข้โคตรเท่ เม่นแผงคอยาว เท่มากๆ หน้าเหมือนหมูไม่เหมือนเม่น กระรอกสามสีนะคะ โคตรน่ารักอะ
นี่มันกินหญ้าได้นะครับ มากันได้นะครับ นี่นี่นี่ดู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 เขากำลังหาอยู่
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
อ่ะกินกินกิน
สวยมากเลยกระรอกสามสี
สวยจริง
สวยมากนะครับ ตัวใหญ่ด้วย นี่ นี่
น่าจริง
นี่ครับผมกระรอกสามสี ดูซิเขากินไหมเอ่ย เขาไม่กินเขาแค่ดมไม่เฉย โอ้โห
น่ารักมากๆโอ้โหเขาอยากออกกล้องนะครับ
น่ารักจริง
เขาอยากเป็นพรีเซนเตอร์
อ่า
น่ารักจริง
เอ้ามาอีกตัว
ๆ มีอีกหนึ่ง
ว่าไง
โคตรน่ารัก
อย่าลืม กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
ให้
ให้
ครัวไทยบ้าน
ครัวท้ายบ้าน
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ ฝาก